สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับ เดอะเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม Ragnarok Mobile นะครับหรือ ROM นะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำจุดฟาร์มเงินนะครับผม Dullahan นะครับวันละ 3.7 ล้านนะครับผมว่าฟาร์มยังไงนะครับผมเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับก็ ฝากไว้ด้วยนะครับผมนึกถึงอุปกรณ์ gaming gear นะครับต้อง FANTECH เท่านั้นนะครับผมรับประกัน 2 ปีเปลี่ยนใหม่ให้เลยทันทีไม่มีซ่อมนะครับผม เติมเงินถูกกว่าเติมเองนะครับ by เติมเกมมั่นใจได้ 100% นะครับไม่มี refund นะครับผมแพ็ค 3,500 เหลือเพียง 2,700 บาทนะครับผมลิงก์ทั้ง2อย่างกดด้านใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมไปฟาร์มเนี่ยทั้งหมดนะครับ480 stamina นะครับว่าในแต่ละช่วงเนี่ยยิงได้อะไรเท่าไหร่บ้างยังไงนะครับแล้วก็ มันจะได้เงินเท่าไหร่มันจะได้ของเท่าไหร่กี่ชิ้นนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาคำนวณช่วงหลังนะครับแล้วก็ตอนท้ายสุดเลยเนี่ย ผมจะให้ดูนะครับว่าที่ผมเนี่ยไปยิง Dullahan เนี่ยผมใส่การ์ดอะไรไปยิงบ้างนะครับของสวมใส่เป็นยังไงเดี๋ยวจะเปิดให้ดูช่วงท้ายนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันก่อนเลยนะครับผม โอเคไป นี่ก็คือตอนที่ผมเพิ่งเริ่มมานะครับผมยิงไปได้ประมาณสักแป๊บหนึ่งครับยิงไปได้ประมาณเกือบ30 stamina นะครับผม ตอนที่มาเนี่ยเงินติดตัวเนี่ยมีมาทั้งหมด37 ล้าน2แสนนะครับผม แล้วบอกเลยว่าที่นี่เนี่ยมัน drop ไอ้เจ้าขยะเยอะมากเลยนะครับขยะแล้วก็พวกชุดอุปกรณ์ของอาวุธมันเนี่ย ก็ drop เยอะนะครับด้วยความที่ตรงนี้เนี่ยมันเป็น map แดงนะครับผม ก็ยิง one hit kill นะครับผมก็คือฟาร์มยิงทีเดียวตายนะครับผม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตรงเนี้ยผมคิดว่าข้อเสียมันมีอยู่นิดนึงตรงที่ว่ามอนเนี่ย มันไม่เกิดตลอดนะครับจริงๆอะมอนน่าจะเกิดตลอดกว่านี้นะครับก็คือถ้ามันเกิดแบบหมีหัวน็อตเนี่ยผมบอกเลยว่า สุดยอดมากนะครับมันจะเป็นอะไรที่สุดยอดมาก โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูช่วงกลางกันนะครับว่า ช่วงกลางเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับก็ตอนนี้ก็ยิงมาประมาณครึ่งหนึ่งนะครับผม นะฟาร์มซะจนลืมเวลาวอเลยนะครับผม <laughs> โอเคตอนนี้ก็ยิงมาแล้วช่วงกลางนะครับเห็นไหมครับเงินก็ขึ้นมาจะเป็น38ล้านแล้วนะครับก็เกิดว่าเราขาย เดี๋ยวเราขายขยะเนี่ยมันก็เท่านั้นเลยนะครับแล้วก็ตัวขยะเนี่ยที่ผมได้มาเนี่ยตอนนี้ได้มา 1,300 กว่าแล้วนะครับผม ตอนนี้ได้มา 1,300 กว่าอันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ฟาร์มมาครึ่งหนึ่งแล้วครับก็ประมาณ240 stamina นะครับผม ก็ได้ของมาประมาณนั้นนะครับผมต่อมาเรามาดูช่วงท้ายกันเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นช่วงท้ายนะครับ ตอนที่ยิงถึง 480 stamina แต่ผมบอกไว้ก่อนเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยยังยิงต่อไปอีกได้นะครับผม เพราะว่าในช่วงเหลืองระยะแรกเนี่ยมันยัง drop ของดีอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันยิงไปได้ถึง 500 กว่า stamina เลยนะครับนะ520 530 นะครับ ยังได้ของมาเพิ่มกว่านี้อีกเยอะนะครับ ผมบอกเลยนะครับเห็นไหมครับ ตอนนี้ในคลิปเนี่ยฟาร์มมาแล้วเนี่ยเป็น38ล้าน6แสนกว่าเห็นไหมครับ เท่ากับว่าเงินเข้าตัวเนี่ย1.4 ล้านเลยนะ1.4 เลยนะ ส่วนขยะเนี่ยตีเป็น 2,700 แล้วกันนะครับ ขยะชิ้นละ 871 นะครับผมบอกเลยว่าที่นี่เนี่ย ค่อนข้างที่จะโอเคเลย เพราะว่า คือมันยังไงอ่ะ ถ้าเกิดว่าคุณฟาร์มโดยการยิงครั้งเดียวตายเนี่ย มันจะรวยมากเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการเงินที่มันเด้งเข้าตัวนะครับ แล้วก็ขยะนะครับ แล้วก็ขยะจากบอสพวกชุดอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ขยะที่ drop มานะครับ มันจะ drop เป็นจำนวนเยอะมากนะครับ แล้วด้วยความที่มันเป็น map แดงอย่างที่ผมบอกนะครับ มันก็เลย ทำให้การ drop ของพวกนี้มันก็เลยแบบว่าทวีคูณขึ้นนะครับผม ถ้าเกิดว่าคุณมายิงมอน map เขียวเนี่ย มันอาจจะ drop ของไม่เยอะเท่านี้นะครับผม แต่ถ้าเป็นมอน map แดงเนี่ยผมบอกเลยว่ามันแบบว่า drop เยอะจริงๆนะครับ แล้วก็ drop ง่าย โอเค เดี๋ยวเรามาดูผลสรุปกันนะครับ ว่าเฮ้ย มันมีอะไรได้เท่าไหร่ยังไงบ้างนะครับ อ่ะ ก็คือฟาร์ม Dullahan นะครับ 480 stamina นะครับผม ก็เงินเข้าตัวเนี่ยจะได้อยู่ที่ 1.4M นะครับผม ผมจะตีเป็นตัวเลขกลมๆเลยนะครับผม แล้วก็ขยะนะครับ ขยะที่ได้จาก Dullahan เนี่ย 2,700 อันนะครับผม อันละ 871 นะครับ ตอนนี้ผมอัดคลิปนะ แล้วก็มันจะได้ประมาณ2ล้าน3กว่าๆนะครับ ผมก็เลยตีเป็น2ล้าน3แล้วกันนะครับผม ซึ่งผมก็ ขายออกไป เกินครึ่งแล้วนะครับ เพราะว่านี่จากที่ผมฟาร์มเมื่อวานนี้เองนะครับ ไปดูได้เลยนะครับ จาก live stream ตอนที่ผมไลฟ์นะครับ ตอนที่ EP 3 39 นะครับผม ก็ ผมได้ไลฟ์เอาไว้แล้ว แล้วผมก็ตัดออกมาจากไลฟ์ด้วยซ้ำนะครับผม แล้วก็รวมเงินไปเลยแล้วกันนะครับ เป็น 3.7M นะครับผม ก็บอกเลยว่าฟาร์ม Dullahan ได้เงินดีนะครับ 3.7 ล้านเลยนะครับผม แล้วก็ เจ้าตัว Dullahan เนี่ยมันยังมีของที่ให้ลุ้นได้อีกอย่างหนึ่งก็คือการ์ดมันนะครับผม เพราะว่า Dullahan เนี่ยเป็นการ์ดฟ้านะครับ ดังนั้นเนี่ยการ์ดฟ้าของ Dullahan เนี่ยใบละ 1.6M นะครับ ซึ่งการ์ดฟ้าเนี่ยผมบอกเลยว่ายังไงก็ขายออกอยู่แล้ว นะครับ ราคามันจะอยู่ที่ 1.4 ถึง 1.6 นะครับ การ์ดในแต่ละใบเนี่ยมันอยู่ที่ว่ามีการจับจ่ายใช้สอยออกไปเยอะแค่ไหนนะครับ มากน้อยเพียงไรนะครับ มันก็จะลดทอนกันลงไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็เวลา drop ครั้งหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณมีโซ่คุณอย่าลืมว่ามัน drop 2ใบนะครับถ้าเกิดว่าคุณ drop 2ใบขึ้นมาเนี่ยเป็น 3.2 ล้านเลยนะครับแล้วคุณลองคิดดูถ้าเกิดว่าคุณ drop การ์ดแค่ครั้งเดียวเนี่ยคุณได้เงินเพิ่มมาอีก 3.2 ล้านเนี่ยมันจะเป็นเท่าไหร่แล้วครับ 6M เลยนะ 7M เลยนะครับผม เอาง่ายๆถ้าเกิดว่าคุณฟาร์ม Dullahan แล้วเกิดว่าคุณฟลุก วันนั้นเนี่ยคุณยิงการ์ด drop เนี่ยมาครั้งหนึ่งเนี่ย2ใบเนี่ยเท่ากับว่าวันนั้นคุณฟาร์มได้7ล้านเลยนะ คุณลองคิดดูดีๆนะครับผมแล้วก็ มันก็จะมีอีกว่าคนที่บอกบางคนบอกว่าผมฟาร์มมาตั้งนานแล้วก็ไม่ drop เลยนะครับบางครั้งก็ drop บางคนก็บอกว่า drop บ่อยมาก drop ทุกวันนะครับอันนี้มันเป็นเรื่องของดวงชะตานะครับผม ก็อย่างที่บอกนะครับถ้าใครอยากจะยิงการ์ด drop ดีๆก็ไปดูฮวงจุ้ยด้วยนะครับผม <laughs> ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าผมเองอ่ะเป็นคนที่ยิงการ์ด drop บ่อยมากนะครับผมซึ่งไปดูในไลฟ์ได้เลยนะครับบางทียิงในไลฟ์เนี่ยตกมาทีเดียว6ใบก็มีนะครับผมบางครั้งก็ drop 4ใบนะครับบางครั้งก็ drop 2ใบนะครับผมซึ่งในไลฟ์แต่ละไลฟ์ที่ผมไลฟ์เอาไว้เนี่ยมันก็มีบอกอยู่ชัดเจนนะครับ ดังนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับดวงของท่านนะครับเอาง่ายๆเลยครับฟาร์ม Dullahan เนี่ยคุณได้แน่ๆเลยครับ 3.7 ล้านถึง 7 ล้านเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าในกรณีที่ drop การ์ดครั้งเดียวก็คือ2ใบนะครับก็ 3.7 ถึง 7 ล้านนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับเป็นตัวเลือกนะครับผม ต่อมาในช่วงสุดท้ายนะครับเรามาดูกันว่าของสวมใส่ผมเป็นยังไงบ้างนะครับผม แล้วก็ผมมีการ์ดจะมาแนะนำประมาณ2ใบนะครับแล้วก็มีหางที่เอามาแนะนำด้วยครับที่เอาไว้ยิง undead นะครับผม โอเค นะครับอันดับแรกเลยนะครับเรามาดูที่การ์ดใบนี้นะครับก็คือการ์ดใบนี้เนี่ยมันจะทำให้ยิง undead แรงขึ้น 10% นะครับผมมันใส่อยู่ในส่วนโล่และถุงมือนะครับผม ก็ไปซื้อมาใส่ซะนะครับตอนนี้น่าจะประมาณใบละ3ล้านกว่าๆนะครับ 3.8 นะครับผม ประมาณนี้แต่ตอนผมซื้อมาเนี่ย5ล้านนะครับแต่ผมเอามาฟาร์มแป๊บเดียวก็เงินคืนแล้วนะครับผม ก็ซื้อก่อนฟาร์มก่อนใช้ก่อนนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับใครรอก็รอนะครับเนี่ยเมื่อวานผมยังมีเงินอยู่แค่37ล้านวันนี้ผมมี45 43แล้วนะครับจริงๆยังมีขยะที่ขายได้อยู่ ในประมูลแต่ยังไม่ได้กดออกมานะครับผม โอเคต่อมาเรามาดูการ์ดที่ ใส่กับประดับนะครับซึ่งมีหลายคนถามผมว่าทำไมผมยิงแรงจังนะครับยิง 4-5 แสนเลยนะครับผมก็ นี่ครับผมการ์ดที่ใส่ประดับนะครับซื้อมาใส่เลยครับ2ใบนะครับก็คือเป็นการ์ดหุ่นไล่กา มันเป็นการ์ดมอนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูตอนท้ายแล้วกันนะเดี๋ยวขอแนะนำตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะครับว่ามันรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะครับเจ้าตัว monster นะครับผม โอเค แล้วก็ คุณก็ใส่2ใบเลยนะครับผมเองเนี่ยใส่2ใบนะครับมันก็เลยทำให้ผมยิงแรงขึ้นมา 30% แล้วใช่ไหมครับถูกป่ะก็คือกำไร 10% แล้วก็ประดับ2ข้างอีกอย่างละ 10% เป็น 30% นะครับแล้วมีอีกอย่างหนึ่งครับ มันจะทำให้คุณยิงแรงขึ้นอีก 10% นะครับหางอันนี้ถามว่าทำได้ที่ไหนนะครับก็คือทำได้ในบ้านกิวนะครับผมคุณเอา ไอ้เจ้าเนบิแกนอะไรสักอย่างเนี่ยครับผมเนบิแกนวิก เฟกเมนต์อะไรสักอย่างเนี่ยที่มันลง raid guild ได้มาครับผมคุณก็เอาไปแลกครับเจ้าหางตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้ยิง undead แรงขึ้นอีก 10% นะครับผม ดังนั้นก็มันจะกลายเป็นยิงแรงขึ้น 40% นะครับสำหรับตัวผมนะ ยิง undead แรงขึ้น 40% แล้วคุณก็กินธาตุไฟด้วยนะครับไม่ต้องไปเหนียวไม่ต้องไปงกครับผมคำนวณมาหมดทุกอย่างแล้วยังไงคุณก็ได้เงินคืนนะครับ ในการที่คุณกดยาไปต่อรอบนึงเนี่ยเงินที่คุณจะได้คืนมาเนี่ยมันมหาศาลไม่ต้องเหนียวกดแม่งให้เต็มสูบเลยครับผมยังไงก็ได้เงินคืนเยอะนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณไม่กดเด็คุณจะได้ของน้อยนะครับคุณจำคำของผมไว้ให้ดีถ้าเกิดว่าคุณขี้เหนียวคุณงกคุณไม่กดนะครับ เวลาคุณฟาร์มออกมาแล้วเนี่ยคุณจะไม่ได้ตามเป้าหมายที่คุณตั้งไว้นะครับผมดังนั้นบอกเลยว่าเลิกเหนียวเลิกงกครับผมนะก็ตามนี้นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับการ์ด2แบบนี้นะครับแล้วก็หางนะครับจำเป็นในการยิงมอน undead นะครับผมต่อมาเรามาดูกันนะครับว่ามันรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะครับเจ้าตัว ที่มัน drop การ์ดนะครับแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องไปตีด้วยนะครับไอตัวที่มัน เนี่ยตัวนี้ครับจำเป็นต้องไปตีนะครับ อันนี้คือการ์ดที่ใส่ในประดับมิดเทสของผมนะครับก็คืออยู่ในส่วนโล่และถุงมือนะครับมันเป็นขนาดเล็ก undead เช่นกันนะครับตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าการ์ดใบนี้ก็ค่อนข้างแพงอยู่นะครับจริงๆเนี่ยไปฟาร์มได้ก็ดีนะครับเพราะว่าถ้ามัน drop การ์ดขึ้นมาทีนึงเนี่ย คุณได้ปลด Attack 8ด้วยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ได้ปลด Attack 8ด้วยเดี๋ยวเราเข้าไปดูแล้วกันนะครับก็คือการ์ดใบนี้นะครับคือ1ใบแล้วนะที่ทำให้ยิงแรงขึ้น 10% นะครับแล้วก็การ์ดใบนี้ครับอีก1ใบนะครับก็คือหุ่นไล่กลางนะครับมันจะเป็นไอหุ่นไล่กลางเนี่ยมันจะเป็นธาตุดิน นะครับคุณก็ไปฟาร์มได้ถ้าเกิดว่าใครอยากได้การ์ดมันนะครับก็รู้สึกก็ใบละ5 ล้านมั้งครับผม ประมาณนี้นะครับผม แต่ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าราคาลงหรือขึ้นนะครับก็ตอนที่ผมดูเนี่ยมันประมาณ5 ล้านพอๆกันหมดเลยนะครับ2ใบนี้ นะครับอันนี้ใส่ส่วนโล่และถุงมืออันนี้ ใส่ส่วนประดับนะครับผม ก็ตามนี้นะครับผมเรียบร้อยครบถ้วนนะครับเดี๋ยวเรามาดูการ์ดนะครับผมรู้สึกว่าจำได้ว่ามันปลด Attack นะครับ ต้องกดว่ากายภาพปะวะ มาเรามาดูก่อน ตืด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  ทำไมผมหาการ์ดมันไม่เจออะ หรือว่าผมตาบอด อยู่ไหนวะ นี่ ใช่ใช่ อ๋อ มันปลด M Attack นะครับ ผมจำผิดตัวเหรอวะ อ๋อ ผมนึกออกแล้วครับ ตัวนี้ผมพูดผิดนะครับ เมื่อกี้ผมพูดผิดนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับผม ต้นไม้นะครับ เราต้องไปฟาร์มต้นไม้ด้วยนะครับผม เพราะว่าต้นไม้เนี่ย เวลามัน drop การ์ดมาเนี่ย มันจะปลด Attack 8 นะครับ ผมขอแก้แล้วนะครับ เมื่อกี้ผมพูดผิดนะครับ ก็คือผิดตัวนะครับ ไม่ใช่ตัวเมื่อกี้นะครับ ไม่ใช่ตัวนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ตัวที่ปลด Attack เนี่ย คือตัวต้นไม้นะครับ ก็คือต้องไปฟาร์มนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปฟาร์มให้ดูนะครับ ทั้งต้นไม้แล้วก็ตัวนี้นะครับผม 2 ตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะไปฟาร์มให้ดูให้หมดเลยนะครับ โอเคครับ ยังไงก็ น่าจะนะครับ น่าจะเรียบร้อยครบถ้วนหมดแล้วนะครับสำหรับวันนี้ยังไงก็ ฝากเอาไว้ด้วยนะครับผม เดอะเงาะ Channel นะครับผมชอบถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปก่อนใครด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ